คนมีของเก่าคืออะไร คนมีของเก่าคือ คนที่มีสัมผัสพิเศษ หรือพลังในการสื่อ หรือเชื่อมต่อกับโลกวิญญาณได้ดี พลังจิตในการเชื่อมต่อกับพลังงานในระดับจักรวาล โลกที่มองไม่เห็น นอกจากโลกมนุษย์ได้ดีติดตัวมา เช่น สัมผัสพลังงานของภพภูมิต่างๆได้ เช่นเวลาเดินไปในสถานที่ต่างๆ จะรับรู้พลัง รู้ว่าสถานที่นี้ น่าอยู่หรือไม่น่าอยู่ สัมผัสพลังงานจากพระเครื่อง หรือวัตถุต่างๆ มีจิตสัมผัส เช่น รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ลางสังหรณ์ ฝันถึงอนาคต ส่วนใหญ่มักตรง รู้ความรู้สึกคน สัมผัสพลังงานของจิตใจคนนั้นได้ มักพบเจอวิญญาณ หรือสัมผัสกับวิญญาณได้ หรือสื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา หรือพระได้ เวลานั่งกรรมฐานเข้าฌานสมาธิได้ง่าย จิตแยกกับกายได้ไว หรือได้ง่าย นี่แค่ส่วนหนึ่งเพียงเล็กน้อยให้พอเห็นภาพ สาเหตุเกิดมาจาก ชาติที่แล้ว หรือหลายภพหลายชาติมาแล้ว เคยปฏิบัติธรรมมาก่อน หรือเคยเป็นนักบวชมาก่อน หรือเคยปฏิบัติกรรมฐานมาก่อน จนจิตมีสภาพพิเศษนี้ คือมีพลังจิตดีสะสมติดตัวมา คุณรู้แล้วได้ประโยชน์ สำหรับคนมีของเก่าและไม่มีของเก่า คนมีของเก่า ห้ามสาปแช่งใคร แม้แต่ชีวิตตัวเอง ให้พูดถึงสิ่งดีๆ เพราะจิตคุณมันไว ให้สังเกตว่า เวลาพูดถึงอะไรจะเป็นจริงในที่สุด ทั้งกับตนเองและผู้อื่น ทั้งพูดจริงและไม่จริง ตั้งใจพูดหรือพูดล้อเล่น ในแต่ละด้านของชีวิต มันกลับเกิดขึ้นจริง จงระวังการใช้ความคิด ความรู้สึก ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น โดยเฉพาะเรื่องไม่ดีของคนอื่นห้ามพูดต่อ ห้ามขยายความไม่ดีของคนอื่น เพราะมันจะเข้าตัวเอง ระวัง เพราะจิตคุณที่สร้างคำพูดส่งอะไรออกไป จะสะท้อนกลับมาไวกว่าคนอื่น เพราะคุณมีของเก่า พลังจิตที่เชื่อมต่อกับทุกสรรพสิ่งอยู่เสมอ จึงส่งออกไปไวมาก รับกลับเข้ามาก็ไวเช่นกัน จงส่งออกแต่สิ่งดี เพื่อรอรับสิ่งดีๆ ยิ่งปฏิบัติธรรม เจริญภาวนา เจริญปัญญา เจริญสติ จะสำเร็จทางธรรมได้ดี เข้าถึงหนทางสว่างในจิตใจตนเองได้ดี เชื่อมต่อกับครูในตัวได้ง่าย ถ้าอารมณ์ดี ช่วงชีวิตจะดี ถ้าพลังในดวงจิตดี ชีวิตจะดี ถ้าอารมณ์ไม่ดี ชีวิตจะดาว ถ้าพลังในดวงจิตไม่ดี ชีวิตจะตันๆ ดึงดูดสิ่งลบๆ สามารถใช้พลังแห่งการอธิษฐานได้ผลลัพธ์ได้ดี ยิ่งพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณไปเรื่อยๆ นอกเหนือจากด้านอื่น ยิ่งใช้พลังดึงดูดด้านดีได้ดี ยิ่งประสบความสำเร็จในชีวิตในแต่ละด้าน สำหรับคนไม่มีของเก่า ไม่มีของเก่าไม่มีจริง มีแต่มีมากมีน้อย คนมีมาก ถ้าไม่พัฒนาต่อ พลังจิตก็ถดถอย ของอะไรไม่ได้ใช้งาน ไม่ใช่เท่าเดิม แต่จะเสื่อมสภาพ ของอะไรพัฒนาบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆ มันก็จะดีขึ้นเอง กลายเป็นมีมาก สิ่งนี้จะได้เพิ่มมาจากอะไร สามารถเพิ่มพลังให้จิตมีกำลังได้ด้วยการเริ่มเจริญปัญญา ภาวนา กรรมฐานเป็นนิจ ตั้งแต่ตอนนี้เลย เพื่อสร้างพลังจิตให้สว่าง พัฒนาทางจิตไปเรื่อยๆ เริ่มต้นใช้จิตใจสั่งการ ขับเคลื่อนชีวิต ฝึกใช้ขุมพลังนี้บ่อยๆเท่ากับกำลังเปิดประตูพลังที่มองไม่เห็นนี้นั่นคือ พลังอำนาจของจิตใจ ที่เชื่อมโยงเป็นโครงที่มองไม่เห็นกับทุกสรรพสิ่งในจักรวาลนี้ ยิ่งพัฒนาพลังจิตให้สดใสเสมอ ยิ่งทำให้การใช้พลังงานดึงดูดได้ดีขึ้น หวังว่าจะเป็นประโยชน์ สุดท้ายแล้ว ไม่เกี่ยวว่ามีของเก่ามา แต่จงตระหนักในการสร้างของใหม่เสมอ ของเก่าที่มีจะได้ส่งพลัง รวมทั้งใครมีน้อยก็จะมีมากขึ้นได้ ของเก่าเป็นคำไทยโบราณ ในอดีตแปลว่า ของที่อาจมองไม่เห็นได้ด้วยตาเนื้อ แต่มีคุณประโยชน์ มีความสามารถพิเศษอันมีมาแต่อดีต เช่นในวรรณคดีเรื่องสังทอง พระสังก็มีหอยสังติดตัวมาแต่กำเนิด นี่เรียกว่าเป็นของเก่า คำไทยแท้แต่โบราณที่มีมานี้ มีที่มาจากความเชื่อที่หลงผิด เลื่อนลอยของบรรพบุรุษไทยเราแต่เก่าก่อนนานมาหรืออย่างไร ทางศาสนธรรมไม่เชื่อเช่นนั้น เมื่อได้ทำการศึกษาค้นคว้าเรื่องคติความเชื่อของคนไทยโบราณว่า เป็นความจริงหรือไม่ ก็ค้นพบความจริงบางอย่าง ที่ไม่อาจเห็นได้ด้วยตา หรือเอาหลักฐานที่มีตัวตนมาพิสูจน์ แต่เราสามารถใช้วิธีทางการวิจัย ทางสังคมศาสตร์ เพื่อศึกษาได้ว่า สิ่งที่บรรพบุรุษไทยเราเรียกขาน หรือรู้จักและเชื่อกันมานมนานนั้น ไม่ใช่การโกหก หรือหลงผิด หรือหลอกลวงแต่ประการใด แต่ล้วนเป็นมรดกทางจิตวิญญาณอันล้ำค่า ล้ำลึก และเก่าแก่มากที่สุด ไม่น้อยกว่ามรดกทางวัฒนธรรมของประเทศจีนเลยทีเดียว สำหรับบทความนี้ ขออธิบายเรื่องของเก่า เพื่อให้ชนรุ่นหลังได้เข้าใจถึงความเป็นมา อันล้ำลึกของปราชญ์ชาวไทยโบราณ ดังต่อไปนี้ ของเก่าที่คนไทยโบราณกล่าวถึงได้แก่อะไรบ้าง คนเราน้อยคนนัก ที่จะมองเห็นของเก่าที่ติดตัวมาในแต่ละคน คนบางคนพิจารณาเพียงภายนอก ดูไม่มีอะไรดีเลย แต่ของเก่าของดีติดตัวมาก็เป็นได้ เพียงแต่ยังไม่ได้รับการฟื้นฟูของเก่า ให้ฟื้นคืนความสามารถเดิม หรือถูกปิดผนึกอยู่ ทำให้ไม่สามารถใช้ได้ ของเก่าที่บุคคลมีติดตัวมาในอดีตชาติ ส่งมาถึงปัจจุบันชาตินั้น แยกได้ดังต่อไปนี้ 1. บุญบารมีเก่า บุญบารมีเก่าถือเป็นของเก่าที่ติดตัวเรามาตั้งแต่อดีตกาล หลายท่านต้องเกิดในตระกูลที่ยากจน และไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง แต่หารู้ไหมว่า ตนเองก็มีบุญบารมีเก่าติดตัวมามากก็มีอยู่ เช่นคนยากจนบางคนที่ต้องบวชเป็นพระ เพื่อให้มีอาหารกิน แต่ภายหลังกลับได้มรรคผลทางธรรม เป็นพระสงฆ์ดังก็มีให้เห็นอยู่ นี่เรียกว่ามีของเก่าติดตัวมา คือบุญบารมี 2. อริยทรัพย์ ทรัพย์บางอย่างไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตา เช่นสติ สมาธิ ปัญญา สิ่งเหล่านี้ล้วนไม่อาจมองเห็นตัวตนได้ แต่มีคุณค่ามากมายมหาศาล เรียกว่าเป็นอริยทรัพย์ หรือทรัพย์ทางธรรม บางท่านเกิดมาเป็นชาวนา ทำนาไถนาอยู่แทบทุกวัน อยู่มาวันหนึ่งก็ครอบครัวแตกแยก แล้วมาบวชเป็นฤาษี และได้ค้นพบความสามารถทางจิต ทางสมาธิของตนเองก็มี สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นของเก่าที่เกิดจากการบำเพ็ญบารมี มาตั้งแต่ในอดีตชาติทั้งสิ้น 3. ของขลังเก่า ของเก่าที่เป็นเครื่องรางของขลัง อาจจะไม่เหลือวัตถุธาตุให้เห็น หรืออาจมีเหลือวัตถุธาตุให้เห็นก็ได้ เช่นจักรทิพย์ขององค์นารายณ์จะไม่มีวัตถุธาตุให้เห็น แต่จะมีอิทธิฤทธิ์ทำงานให้เกิดผลได้ เรียกว่านึกคิดหรือสั่งให้ประหารใคร คนนั้นก็ไม่รอด ยกเว้นว่าคนผู้นั้นมีของขลังมีอานุภาพพอกัน หรือเหนือกว่าป้องกันตัว คนบางคนไม่รู้ตัวว่ามีของเก่าติดตัวมา เผลอใช้ออกไปโดยไม่รู้ก็มี เช่นพระเจ้าสายน้ำผึ้งเป็นเด็กยากจน เล่นกับเพื่อนสั่งประหารชีวิตเพื่อน แล้วศีรษะเพื่อนขาดออกมาจริงๆ นี่ก็มีอยู่ในประวัติศาสตร์ไทย ซึ่งท่านอาจมองว่าเป็นแค่นิทานโกหก แต่เราพบนิทานโกหกแบบนี้บ่อยๆ กับกษัตริย์ไทยโบราณ เช่นพระร่วงที่สั่งให้ขอมรออยู่ขณะโผล่ขึ้นจากดินเพียงครึ่งตัว และต้องกลายเป็นหินอยู่อย่างนั้น อันหนึ่งของขลังที่เป็นของเก่านี้ จะอธิบายเพิ่มเติมในส่วนอื่น